โอ้ยจักสิกินหยังแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย หาเศษๆอยู่ในตู้เย็น มาเฮ็ด เฮ็ดฮ้อนๆอยู่เด้ค่ะนี่ ฮ้อนๆอยู่พี่น้อง ลูกชิ้นปลา แกงเส้นแกงเส้น ไปเติมอีกเนาะคันบ่อิ่ม ตักหลายๆมันสิบ่เบิด เอา ผักผู้ขาไปใส่เนาะบัดนี้ สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกคือเก่าเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้พบพ้อกับยายแว่อีกคือเก่ามื้อนี้ยายแว่ก็สิพา มากินต้มเส้นเด้อค่ะ แกงเส้นใส่ไก่ใส่เนื้อไก่ใส่หมูแล้วก็ใส่ ลูกชิ้นปลานะคะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อผักก็มีผักผสมผสาน <laughs> หามาจากตู้เย็นนี่ละ มีผักบุ้งลวกมีผัก สลัด ใส่ลงไป ก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแหน่เด้อจ้าเด้อเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่บ่พลาดคลิปใหม่นะจ๊ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณยายแหน่เด้อจ้าเด้อมาค่ะมากินนำกัน ปรุงตามใจชอบคือเก่าค่ะ มักเปรี้ยวก็ใส่บักนาวหลายๆ แต่บ่มีน้ำส้มกับบักนาวนี่แหละค่ะพี่น้อง ผักหอม ใส่ต้นหอม <coughs> พริกหั่นนำค่ะคันอยากเผ็ดพริกหั่น เอาผสมกันลงมาเลย ใส่เยอะๆ คุ้มเฮ็ดจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ยหน้าร้อน ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ พริกป่นลงน้ำนี่ เนื้อมันแซ่บ พริกป่นโอ้ย พริก จักสิเฮ็ดหยังกินแต่ละมื้อ เติมน้ำตาลทรายไปช้อนหนึ่งก่อน มักหวานก็ใส่หวาน ใส่น้ำตาล
เลย ลาเก็บ
กินเบิดบ่น้อพี่น้องใส่หลายหลายพุ่น กินเที่ยงนะคะในเที่ยง เที่ยงยายก็บ่ายสองบ่ายสาม ข้าวเช้าก็บางทีก็กิน บ่เป็นเวลา 10 โมง 11 โมงก็บ่ทันกินข้าวก็มีห่าลางมื้อ ซิมเบิ่งกันพี่น้อง
เอาแม่ก็บอกคุณชัยมากินนั่น
บ่
เอาแม่
เอา
เอาบ่
อีกตัวไป
บ่ทันกินจ้ะ
ฮะ
บ่
นอนกัน
กินติ
นี่หนอก
ก็บอกไปเลี่ยงๆให้มันเป็นสีหลาย
บ้าน มี
เดี๋ยวสิกินบ่เบิดแล้วมาเลี้ยงมานั่งนำกันนี่ <laughs> หลานสาวข่อยพี่น้อง
ห่างแค่นอน
สวัสดีค่ะหน้าส้มๆแน่จักหน่อย
เอ้ย
บ้านหลังนี้
มาปรุงอ่ะ
เอาก็แสบแท้
อยู่ในหม้อก็มี เอาใส่เส้นเฮ็ดน้ำซุปแล้ว
อยู่ในดอน
ในหมอนี่คือในหมอพุ่น
ก็ หม้อใหญ่ก็มี
พี่น้องข่อยผู้ให้บ่มานั่งแจมมาเนี่ย
<laughs> ว้ายหายอย่างไรหลานสาวยายแหว่งามก็ดอนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาความรู้สึกเลย
หลานสาวยายแหว่สวยงามตามระเบียบพัก ค่ะเบิ่งค่ะโอ้เป็นแต่โซ่แซ่บแฮงนัวบ่แม่นหกแล้วบ่บัดนี้ <laughs> หกหก <laughs> บ่ได้บอกเลขเด้อค่ะ
เอาเลี่ยงๆกันมันจังหลายเอา โอ้กุดอะ มันจะเป็นตะไล
ท่านว่า
แต่มันไม่แม่ก่อน
ยายสิกินเบิดบ่เบิด
บ่เบิดมันวางไว้ไปกินใหม่ โอ้ย เพอเบอร์เกิบขออภัยด้วยค่ะ
หลานข่อยพี่น้องเอ้ยเป็นเบิ่มจิมเลม
ขาใหญ่ๆใช่ละ
เออเวอร์เพเวคือ อีหยังนี่
เพอเบอร์เพเบคืออย่างพี่น้องเอ้ยเพอเบอร์เพเบค่ะ
แซ่บน้ำกัน โอ้ยยายกันนั่งง่ะตะพัดอ้วนนี่ แซ่บกันพี่น้องมามามา
ของฝากบนห้างยายแว่
กินน้ำเดียวกับแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
กินใส่ขนมเส้นแม่
เป็นไดเนาะกล้องมื้อนี้ ลองมองกัน เอาล่ะ ซ่อมอยู่ไส เย็บไม้ตะเกียบบ่โอ้ไม้ตะกีบบ่ทันไม้ตะเกียบบ่ทันละ ไม้ตะกีบ โอ้ขนาดพี่น้อง เพิ่นว่ากินความร้อนฟ้อนความเมาคันบ่เมาก็ฟ้อนบ่เป็นเด้ห่าลางคน เอา บีบใส่ตาติ๊บแซ่บแล้วเนาะ
แซ่บบ่แม่
อู้ยทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ยโอเค ลูกชิ้นแซ่บ
แม่นบ่แม่
ลูกชิ้นปลา ก็จะเปิดบ้าน แมงวัน ฝูงบินจำบิน จำหน้าจำหลังอยู่
เอาแซ่บอีหลีเนี่ย ลูกชิ้นแม่ เป็นตาเฮ็ดย่าง น้ำจิ้มมะขามเปียก
อันบ่
จ้ะ
เฮ็ดย่างขายบ่
ย่างขายหน้าเรือน
คนซื้อเฮาบ่เหรอ <laughs> อืม นอนใจม่วนใจ
แรกตั้งใจฮักพอจะพักตั้งใจลืม เกี่ยวอิหยังกันกับแม่ใหญ่แหวกกินข้าว
<laughs> เส้นเหนียวนุ่มพี่น้อง
ไก่เทริยากิ
บ่แม่นเฮาบ่ได้เปิดไฟบ่
มันจังบ่สว่างแรงฟ้าไปเลยคันเปิดไฟน่ะ
เผ็ดอยู่เด้อค่ะ เฮ็ดง่ายๆแต่อิ่ม <laughs> เนาะ
ต้มต้มต้ม
ต้มน้ำซุป ให้มันนัวๆ ยายก็อยากเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งอยู่ดอกแต่ว่ายาย บ่มีผู้ใดถ่ายบ่มีมือกล้องให้
ไม่ได้กี่ขาด
<laughs> เดี๋ยวหาจ้างมือกล้องมาก่อนมื้อละ50 บาท
เนี่ยเลมีเลมาหาหลาน มือ10 บาท
มา
อือหือ จำแต่ตั้งใจลดหุ่นมากหัวก็กินขาวๆพี่น้อง
ขอข้าวบ่
จ้ะ
ไปพ่อ10 โลไปลง
เดี๋ยวนาก็พ่อชิปเนี่ย
เหรอ จะลองบ่
จะร้องแล้วนะแม่ ซื้อเค้กมาตัดเลย
<laughs> จะลองน้ำหนักลด
เอาน้ำหนักเราซื้อเค้กมากิน
ยายก็เสร็จสลองคือกัน
แม่สลองยัง
ฉลองผู้ติด
สลองผู้ติดตาม
ฉลองผู้ติดตามถึง50 คน <laughs> ผู้ใดที่จนยายก็กดให้ได้เด้อจ้าเด้อกดติดตามยายเนี่ย
บอกก็ได้โจรเนาะเปล่ากดให้เราเนี่ย
เอากดติดตามมายายได้เด้อจ้า <laughs> รักยายหน่อยๆน้อยๆจำนี่ให้รักนานๆนะคะ
จะหักมันนาน
เบานัวหัวม่วนกันไปละพี่น้องเอ้ยอึดเวียก
เราก็คือผู้ชายเหรอ
คุณมาจากไหน เธอ เธอคือนายอะไร <laughs>
นายะ
นายา ชอบกินวุ้นเส้น
มันอิ่มหมดเดียว
กินไปกินมาก็อิ่มแล้วพี่น้อง
กินหลายเติบอยู่เด้เนาะแม่
เนาะ อืม อืมเผ็ดมากเลย เหลือแต่ผักอ่อนแยะพี่น้อง ลูกชิ้นแซ่บ หวานหวาน
เอาน้ำกันไม่ใหญ่ไว้
<laughs> ยายอ้วน เอาน้ำ
เทน้ำให้แต่กันกิน บ่ให้แม่กินหลาย
เอาน้ำ
มาเรากินน้ำแล้วเราคืออิ่มเลย <laughs> หัก
ของว่างอีหยังล่ะนี่เขาเอิ้นหยัง
อุ้ยหายบอก
กุ้ยช่ายบ่
แม่แม่บอกอันนี้ห้วยน้ำ
อืม แม่ก็อิ่มแล้วล่ะบัดนี้ ยายอย่างว่าไปทอดไปตำกระเทียม เจียว เปล่าไปเปิด แอร์ให้ลูกค้าไว้ เปิดแอร์ทิมไว้ จังได
เป็นยังไง
กลับมา ใหม่เลยแม่พี่น้องเอ้ย เออกินแบบใหม่ๆละ
สิมึงด้วยแม่เขาว่ามันแสบเลยเป็นจุดสิ ว่าอันนี้ใส่
อย่าพังอย่าพังใส่เลย เขาเอิ่น
เบิ่ง บ่กินได้พี่น้อง
อิหยังนี่
ขนมปากหม้อ
เอาเขาเรียกข้าวหลมปากหม้อเหรอลูก
จ้ะ ขนมปากหม้อ ซื้อมาให้แม่
ญาติแม่จอย
เจ้าของบ่กินยันอ้วนแต่ว่าฝากแม่
เออ ลูกรัก แม่ญาติแม่จอยโอ้ยกินยากใช่ปะ
แม่ก็ตรงใส่เลย ตรงแม่
นี่พี่น้องขนมปากหม้อ
ลุยเลยเฮากินแต่เฮา
อื
พี่น้องเพิ่นเบิ่งซื้อเพิ่นบ่มากินนำ
ม
<laughs> เพิ่นอยากเพิ่นสิมาหาซื้อกินเอง
ขนมปากหม้อก็เป็นเสร็จ
แซ่บบ่ เป็นไงแม่
คือมาตรห่างค่ะเส้นทัน
เป็นไงแม่
เส้นทันไม่เกิด
อร่อยไหม
ก็ กินได้
ถือว่าโอใช้ได้ใช่ไหมแม่สมกับเขาเพิ่มสักนิดไหม
อืม ชิมดูไหมไม่หวานเลย
ไม่ไม่กินมันเป็นแป้ง
อืม
กินข้าวขาวเยอะแล้วค่ะวันนี้
เดี๋ยวนิดเดียวพี่น้องเดี๋ยวจะผักหน่อยนึง แล้วค่ะคลิปนี้ก็ ก่อนที่จบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามยายเด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งนำเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่บ่พลาดคลิปใหม่คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้เด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ใดติดกล้องแม่อยู่ไกล